สำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะคุยเกี่ยวกับเซตเหรียญของไคโดโลแบบล้วนๆเลยนะ ตัวละครนี้เท่านั้นตัวอื่นไม่เกี่ยวนะครับ แต่ตัวอื่นอาจจะได้ประโยชน์ไปด้วย เพราะว่าบางตัวอาจจะมี skill หรืออะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกันนั่นเองนะ เดี๋ยวขอเริ่มเลยแล้วกันเนาะเซตพวกนี้บอกก่อนนะครับว่ามันจะลดความเสียหายย้ำลดความเสียหายนะครับ โดยเฉลี่ยประมาณ 17 ถึง 22% อยู่ที่ว่าเพื่อนๆอ่ะมีเหรียญอันไหนนั่นเองนะครับอาจจะเป็นในส่วนของชูก้าแทนวิโอลาก็ได้ อันนั้นก็ใช้งานได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ หรือถ้าหากไม่มีเลยแบบไม่มีเหรียญอีเวนต์เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะซึ่งมันเป็นตัวละครชูก้าเดี๋ยวผมขอหาให้แป๊บนึงเนี่ยครับเหรียญเนี้ยก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันสมมุติถ้าแบบไม่มีเหรียญอีเวนต์เลยนะเพราะว่าในรูปอะที่เอาขึ้นให้ดูอะส่วนใหญ่มันจะเป็นเหรียญอีเวนต์ทั้งหมดแต่ถ้าไม่มีอันนี้แทนก็ได้เพราะว่าสายโล่ส่วนใหญ่มันซัดปิวได้อยู่แล้วอย่างไคโดอะตีครั้งที่3มันซัดปิวใช่ปะล่ะนั่นแหละพอซัดปิวมันก็เด้งเลือดดังนั้นอันเนี้ยสามารถใช้แทนได้เช่นเดียวกันนะครับที่เหลือก็ลองดูเอาแล้วกันเนาะอันนี้คือเซตถึกเลยแบบโอ้ลด damage 17 ถึง 22% น่ะเฮ้ยมันเยอะนะเว้ยเช่นสมมุติคุณโดนโรเจอร์ปาดสัก10,000แม่งก็เหลือสัก 8,000 น่ะโดยเฉลี่ยเห็นป่ะมันจะลดไปเลยหรือว่าโดนแชงปาดมา 15,000 เงี้ยก็เหลือสัก 12,000 13,000 มันก็ลด damage ไปเลยโดยทันทีนั่นเองนะครับอันนี้เป็นเซตถึกที่ไคโดโลสามารถใส่ได้เพราะว่าโดยตามปกติผมจะไม่แนะนำถ้าใครตามช่องผมบ่อยๆเนี่ยผมจะบอกอยู่แล้วปกติผมจะไม่แนะนำเลยสำหรับสายถึกกับโล่แต่ไคโดโล่เป็นตัวพิเศษเพราะโดนตีแล้วแม่งเด้งเลือดครับดังนั้นเนี่ยมันไม่ตายพอมันไม่ตายคุณสามารถใส่เซตถึกได้เลยนั่นเองนะครับอันนี้คือเซตถึกนะเซตแรกนะครับเซตที่2นะครับก็คือในส่วนของเน้นย่น skill 2 กับ 1 30% ครับโดยบอกก่อนถ้าแบ็กมาเรียใครไม่มีเหรียญอีเวนต์สามารถใช้ตัวมันเองก็ได้เพราะว่าจะเหรียญอีเวนต์หรือตัวมันเองก็ย่น skill 1 10% เหมือนกันแต่ว่าไอเหรียญหลังสุดเนี่ย เพื่อนๆเลือกเอาเลยเป็นไคโดโลก็ได้เพราะไคโดโลก็ลดความเสียหาย 5% ถูกไหม เอาไปเหรียญของมันเองก็ได้หรือว่าจะเอาไปเหรียญอื่นๆก็ได้อะหรือว่าคือเลือกเอาเลยอะมันมีเยอะจริงๆครับไอ้พวกกลุ่มร้อยอสูรมันเยอะมากๆดังนั้นก็เป็นตัวอย่างแล้วกันนะใครเน้นที่ skill ซึ่งเดี๋ยวมันมีข้อดีข้อเสียเดี๋ยวผมจะพูดกันนะอีกเซตหนึ่งอันนี้คือเซตที่ดีที่สุดสำหรับสายโล่สมัยก่อนจะบอกว่าอ้าวตอนนี้เล่นไม่ได้หรอผมจะตอบว่าไม่ใช่ครับเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันมีข้อดีข้อเสียนะ โดยเซตเนี้ย ไม่มาอีกเลยหลังจากมาไม่มาอีกเลยครับคือแม่งหายไปเลยอะแบ็กมาเรียก็หายเลยถ้าจะไม่ผิดเหมือนว่าจะไม่เคยมีนะอีเวนต์แล้วก็ในส่วนของอุลติคิงมันดียังไงโดนตีย่น skill ที่1 2% ครับส่วนไคโดเขียวย่นอีก2เท่ากับโดนตี1ทีอ่ะ แค่1ทีอะครับมันย่น skill 1 4% ครับบางตัวอย่างล็อบรุจิน่าจะ4ฮิตหรือ5ฮิตใช่ป่ะตี1ชุดตอนเราล้มอะครับถ้ากับ skill 1แม่งย่นไป 20% เลยนะ มันดีคือโอ้โห skill 1มึงย่นกันสนามเนี่ยนี่ยังไม่รวมกับไคโดโล มีย่น skill 1ทุกครั้งที่โดนโจมตีอีก 5% ด้วยนะ นี่ยังไม่รวมนะหมายความว่ามันลดกันแบบ 30% ได้เลยอะทีเดียวอะต่อการล้ม1ทีอะมันเลย skill 1 cooldown แบบโหไวจัดๆนั่นเองนะสำหรับเซตนี้ใครเน้น1แต่ทีเนี้ยซับปิว มันก็ย่น skill 1ด้วย เช่นเดียวกันนะครับอีก 5% ในส่วนของ ulti นั่นเองนะเอาละทีนี้เดี๋ยวผมจะมาคุย2เซตว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงโดยเซตเมื่อกี้คืออยู่ธงย่น skill 1กับ2 30% ใช่ไหมกับอีกอันนึงก็คือ ulti King Event เนี่ย มันต่างกันตรงนี้ครับเนื่องจากว่าไอ้2เซตเนี้ยมันต่างกันตรงที่ว่า หากเรานัวอยู่ อันนี้พูดในกรณีนัวตลอดเวลานะ King Ulti Event อาจจะดีกว่าเพราะมันโดนตีเมื่อไหร่แม่งย่นเมื่อนั้นถูกปะแต่ไอเซต อีกอันหนึ่งอ่ะก็คือย่น skill 1กับ2อ่ะ อันเนี้ย ไม่เกี่ยวกับนัวไม่นัว ตราบใดที่อยู่ธงมันย่น skill คูณได้แน่อีก 10% จาก 20 เป็น 30 แน่ๆวงเล็บเลยแน่ๆ 100% ด้วยนะมันได้แน่ๆด้วยนะ แน่ๆแบบ 100% ด้วยอ่ะ ไม่ว่าจะนัวหรือไม่นัวซึ่งตามปกติเช่นผมเล่นโรเจอร์ถามว่าเจอไคโดเกตธงเต็มกูจะยุ่งกับมันไหม กูไม่ยุ่งนั่นแหละครับถ้าหากคุณใส่เป็นเหรียญ King Ulti Event โอเคเสียประโยชน์เลยเพราะว่าไม่มีใครมาตีคุณอย่างแน่นอน ชัดเจนนะครับแต่ถ้าคุณใส่เป็นแบ็กบาเรียกับควีนก็สบายตัวไปเพราะว่า skill 1กับ2มันย่นอยู่แล้วไม่ว่าเราจะนัวหรือไม่นัวขอแค่อยู่ธงก็พอ ชัดเจนนะครับเอาละทีเนี้ยมันมีอีกเซตหนึ่งก็คือว่าบอกเผื่อเป็นตัวเลือกถ้าหากใครมีเดี๋ยวขอหาเหรียญแป๊บทุกครั้งผมจะบอกเสมอนะครับไอ้เมื่อกี้ที่บอกว่า skill 1กับ2อ่ะมันได้อยู่แล้วแต่มัน2เหรียญใช่ไหมแบ็กมาเรีย1ควีน2มัน2เหรียญไงแต่ถ้ามงดอเหรียญเดียวจบตราบใดก็ตามที่ธงมากกว่า 80% ครับคุณได้ไปเลยแล้ว tag คุณได้4 tag เหมือนกันเลยเรื่อง tag เหมือนกันเลยทุกอย่างไม่ได้ต่างกันครับแต่มันต่างกันตรงที่ว่ากลุ่มบิ๊กมัมเนี่ยเพื่อนๆเลือกได้หลายเซตมากเช่น สูราคุณอันเนี้ยเห็นป่ะเมื่อใช้ skill 2ย่น skill 1มาแล้วนะครับหรือคุณจะเป็นในส่วนของ เนี่ยเห็นป่ะเมื่อไม่มีเพื่อนอยู่ในธงและไคโดมันตีแรงอยู่แล้วถูกป่ะเนี่ยก็ตีแรงขึ้นอีกหรือเมื่อเริ่มมากกว่า 70% ลดความเสียหายไปเลย 5% ได้อีกยังอีกสมมติถ้าเอาเน้น skill 2นะไปแคคเกอร์ใส่ก็ได้ skill 2เมื่อไหร่ความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 5% ได้หมดนะครับคือ มันโอ้โหเซตของไคโดนี่เยอะชิบหายอ่ะผมบอกเลยเยอะมันเยอะจัดๆเลยนะแบบมันเนี่ยดูดิเห็นป่ะเมื่อเลื่อนมากกว่าก็ย่นอีก 10% คือมันเยอะจริงๆอ่ะคือคุณเลือกเอาเลยอ่ะเห็นไหมคือมันเยอะมากนะครับสำหรับไอ้พวกไอ้กลุ่มบิ๊กมัมอ่ะที่เหลือเพื่อนๆไปดูแล้วเลือกเอาละกันว่ามีเหรียญอะไรแต่ว่าส่วนใหญ่มันเป็นเหรียญอีเวนต์อย่างมงดอหรือว่าคิงอุลติอีเวนต์เนี่ย แม่งไม่เคยมาเลยรอไหมกูรออยู่แต่มันไม่มาก็เลยนั่นแหละตามนั้นดังนั้นคลิปนี้ก็เลยบอกแบบครบเลยทั้งอีเวนต์และไม่อีเวนต์บอกทุกอย่างที่เหลือเพื่อนๆไปเลือกเอาเองอ่ะเดี๋ยวก่อนจบคลิปต้องมีคนถามว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ยผมอ่ะใส่เซตไหนเนาะโดยเบื้องต้นเนี่ยผมจะใส่เป็นอย่างนี้แต่ว่าเปลี่ยนอันเนี้ยเป็นไคโดโล จบแค่นั้นส่วนตัวผมเล่นอย่างนี้นะส่วนตัวนะ ผมทำอย่างนี้จบอันนี้คือแบบมัน rate กลางสุดแล้วไงเหตุผลก่อนทำไมเพราะว่าผมอยากเน้นไคโดโลอยู่เพราะว่า มันจะได้ในส่วนของ ไอเนี้ย4จักรพรรดิเห็นป่ะสร้างความเสียหายมาธงน้อยกว่าแล้วก็อันเนี้ยเห็นนะความเสียหายลดลงเมื่อไม่มีเพื่อนอยู่ในเขตธงด้วยดังนั้นอันเนี้ยมันเลยผมมองว่ามันกลางๆครับพอเป็นไคโดโลมาได้ 5% ตอนอยู่ในธงใช่ไหมแล้วก็ได้อันนี้อีก7เท่ากับ12เห็นไหมมันกลางนะแล้วก็อ่ะพอโดนตีโอเคก็ย่นแล้วถ้าไม่มีใครมาตีเราอ่ะโอเค skill 2ก็ยังย่นอยู่หรือถ้าหาก บางตัวไม่เน้น2สมมุติผมเล่นนิกะ สมมติกูเน้น skill 2อ่ะแต่บางคนเน้น1ถ้าเน้น1ก็ใส่แบ็กมาเรียถ้าเน้น2ก็ใส่ควีนจบแค่นั้นก็เปลี่ยนอันเนี้ยเปลี่ยนแค่อันหลังอ่ะพอละเห็นไหมก็เล่นได้ละส่วนตัวผมจะเล่นเซตนี้นะครับส่วนใครเล่นเซตไหนไปเลือกเอาเองเพราะว่ามันแล้วแต่มุมมองแล้วว่าใครมองว่าอันไหนดีส่วนไคโดผมมองว่ามันถึกอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปเร่งมันง่ายอ่ะ <laughs> คือมึงถึกจนโอ้โหเป็นถึกมึงจะถึกยังไงแล้วโอเคคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันหวังว่าจะได้ประโยชน์ไปนะฮะสำหรับเซตเหรียญเนาะ